ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ นี้อยู่กับเอิร์ธเทนซ่าเดอะดอทแคทเกมมิ่ง อีกเช่นเคย จะมาประกาศถึง ไฟฟ้าที่บ้านดับไม่ใช่ละ สนามผมจะ ทำคลิป ที่สองได้แล้วนะครับ แต่มีแต่ คุณเชื่อไหมครับว่าเขาจะทำสนามฟุตซอล เชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดสอง นะครับ สนามเละขนาดนั้นจะทำอีกเหรอ อีกอย่างหนึ่งยุงเยอะ มันอาจจะทำให้ผม
คุณฉันจะคิดถึงคุณตอนเอาไปหลอมและเอาไปขาย
ช่วงกรองน้ำผลไม้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ดู
No.
ขณะที่พวกนายดูหนังฉันแอบปลอมตัวเองเป็นยูนแล้วหลบออกไป อาปูนไปไหนมาลูก ผมไปทำกิจกรรมกับเด็กผู้ชายอเมริกันมาครับ จากนั้นกินมิโลแล้วกลับมานี่
ลดกรองน้ำผลไม้ลงได้กับฟิลลิส
ว้าวฟิลิสทำเรื่องเงินเยอะเลยแค่จะไปกินมีดโลก็ของเขาอร่อยจริงนี่
ผมอาจจะตายได้นะ
เหลือมันขยับไม่ได้เลย
บางคนบอกว่าเขาใจร้าย
ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ